คนอื่นเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อแสวงหาผลกำไร แต่ชายคนนี้กลับพยายามทำให้ขาดทุน เพื่อไม่ให้ลูกค้ากลับมาอีก เขาคิดค่าธรรมเนียม 300 บาท เป็นค่าเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตแม้แต่หลังจากเข้าไปแล้ว ลูกค้าก็จะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย หากมีปัญหากับคุณภาพสินค้า การขอคืนสินค้าจะบังคับให้ลูกค้าต้องคุกเข่าต่อหน้าแผนกบริการลูกค้า ลูกค้าต้องอธิบายรายละเอียดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาไม่พอใจ และจะได้รับอนุญาตให้คืนสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตได้ก็ต่อเมื่อได้รับอนุมัติเท่านั้น ในขณะที่ร้านปกติทั่วไป ลูกค้าคือพระเจ้า แต่ในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ลูกค้ากลับถูกปฏิบัติในทางตรงกันข้าม ถึงกระนั้นสิ่งที่แปลกคือยังมีลูกค้าที่ยังคงต้องการมาจับจ่ายซื้อของที่นี่ ผู้จัดการจ้างมนุษย์ถ้ำมาเป็นพนักงาน ทางร้านหวังว่าสิ่งนี้จะทำให้ร้านเงียบเหงาอย่างแท้จริง แต่ปรากฏว่ามนุษย์ถ้ำคนนั้นมีความสามารถในการใช้มีดที่ยอดเยี่ยม โดยการหั่นเพียงไม่กี่ครั้ง พวกเขาก็เปลี่ยนปลาธรรมดาให้กลายเป็นอาหารที่ดูหรูหรา เหล่าแม่บ้านต่างก็สนใจทันที แผนกอาหารทะเลถูกขายหมดในเวลาอันรวดเร็ว ในขณะเดียวกันมนุษย์ถ้ำที่ขายโสมอยู่ใกล้ๆ ก็มีความสามารถที่น่าทึ่งเช่นกัน เขาพูดเพียงแค่ประโยคเดียวก็ทำให้ผู้ชายต่างแย่งกันซื้อโสมของเขา เขาบอกว่าการกินโสมจะทำให้ท่านชายของเขาแข็งแกร่งขึ้นมาก ส่งผลให้ชีวิตคู่ดีขึ้น ลูกค้าเชื่อในคำพูดของมนุษย์ถ้ำมากกว่าผู้ขายทั่วไปทำให้โสมก็ถูกขายหมดเช่นกัน ด้วยการมาถึงของทีมมนุษย์ถ้ำนี้ ยอดขายของซูเปอร์มาร์เก็ตก็พุ่งสูงขึ้นอย่างมาก พนักงานใหม่รู้สึกประทับใจกับกลยุทธ์ทางธุรกิจของผู้จัดการมาก แต่จริง ๆ แล้วผู้จัดการกลับรู้สึกเครียด เขาไม่คาดคิดว่ามนุษย์ถ้ำเหล่านั้นจะเก่งในการขายมากขนาดนี้ เขาจึงสั่งให้พวกเขาหยุดขายสินค้า แต่ผู้จัดการเปลี่ยนให้พวกเขาเป็นตะกร้าช้อปปิ้งที่เป็นมนุษย์แทน ด้วยวิธีนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตสามารถเรียกเก็บค่าบริการเพิ่มเติมได้ ลูกค้าทุกคนที่เข้ามาจะต้องจ่ายค่ารถเข็นช้อปปิ้ง 200 บาท หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นจ่ายค่าบริการแล้ว มนุษย์ถ้ำคนหนึ่งก็แบกกระเป๋าของเธอ และคอยนำทางเธอขณะช้อปปิ้ง ผู้จัดการคิดว่าการสร้างอุปสรรคในการช้อปปิ้งจะทำให้คนห่างหายไป แต่วิธีนี้กลับทำให้ซูเปอร์มาร์เก็ตได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเสียอีก